กลับมาพบกับรายการเรื่องถอยๆนะครับ กับผมเหมือนคนทอยคนเดิมประจำสัปดาห์ ตอนที่แล้วเรารีวิวลินไปอ่ะอย่างที่ผมบอกรอบนี้เราก็มีเลนนะ ปึ๊บอ่ามีกระดาษสาหุ้มมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัดก่อน ปึ๊บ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  ผมจะค่อยๆกรีดมัน ที่ผมไม่ใช้คัตเตอร์เพราะมันคมเกินนะครับ ใช้อาร์ตไนท์จะจะดีกว่า เวลาเรากรีดเห็นไหม เบาๆนี่ อย่าใจร้อนครับ ใจเย็นๆ ปึ๊บ Kagamine Ren ครับอ่าดูด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี Max Factory จะอยู่คนละฝั่งกับของตัวรินนะครับ ตัวรินจะอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าใครจำไม่ผิด และทีนี้ชื่อก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะ อ่าด้านล่างก็เป็นคีย์บอร์ดเหมือนเดิม ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็น่าจะเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นชื่อ ด้านข้างก็จะเป็น ภาพเขาเรียกอะไรนะ ภาพดีไซน์อ่าดีไซน์ต้นแบบนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นโมเดลนะครับ และข้างนี้ก็จะเป็นภาพโมเดลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น preview คู่มาปุ๊บ แล้วก็มี preview โมเดลมาคำเตือนอยู่ตรงนี้ นะครับ เด็กต่ำกว่าสามขวบไม่ควรอมนะครับ มีไมค์เก็บให้ห่างจากเด็กที่อายุน้อยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ เราจะไม่เรียกว่าเป็นของเล่น เราจะเรียกว่าเป็นของสะสมอ่า เพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆกรีด เรียบร้อยครับผม มา ปึ๊บ เนี่ยเหมือนกันจริงๆด้วยนะครับ ด้านใน นี่ครับ เป็นสีเทาแล้วก็เป็นชื่อครับ อ่า แล้วก็มีใบคำเตือนมาเหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลัง ภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้านหน้านะครับ ใครใครอ่านภาษาอังกฤษก็อ่าน อ่านญี่ปุ่นก็อ่านไป นะครับ และมาถึงตัวโมเดลนะครับ มาตัดก่อน ปึ๊บเรียบร้อย โอ้ แน่นเหมือนของรินเป๊ะ อ่า โอ้ ตัวนี้มีเอ่อลวดติดมานะครับ ไม่ไม่เหมือนของรินครับ มีลวดมัดมา นี่ โอ้โห ต้องใช้พละกำลังกันนิดนึงนะฮะในการเอาออก ถ้าใครข้อไม่แข็งผมแนะนำให้ใช้เอ่อ ครีมนะครับ มันจะทำให้ ตัวโมไม่เป็นรอยนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ออกลำบากหน่อย แล้วก็ระวัง ลวดจะไปครูดกับตัวโมเป็นรอยนะฮะ ใจเย็นใจเย็นนะฮะ ออกได้ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีพลาสติกรองแล้วปึ๊บปึ๊บ มันดีตรงที่มีพลาสติกรองตัว กันลวดมาด้วยนะครับ ซึ่ง เวลาเราแกะเราก็ดูดีๆ อย่าให้มันไปครูดกับพลาสติกแล้วทะลุพลาสติกไปโดนตัวโมของเรานะฮะ ปึ๊บ ฐานเหมือนกันครับ เหมือนกับตัวของ รินผมจะเรียกสลับกันอยู่เรื่อยเลยนะฮะ ก็ฐานอย่างนี้ผมว่าน่าจะยืนคู่กันได้นะฮะ แล้วเดือยนะฮะ ดูดูดีๆนะครับ เนี่ยมีแค่สองเดือยนะครับ ถ้าถอดเข้าถอดออกบ่อย หักแน่ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับ ไม่ใช่แบบที่เหนียวหรือยืดหยุ่นได้นะฮะ นี่นะฮะ และตัวโม ตัวนี้จะต่างกับตัวรินตรงที่ด้านหลังไม่ได้ ตั้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือมันก็หักง่ายเหมือนกัน แต่ว่าจะปลอดภัยกว่าตัวรินนะฮะ แต่ตรงที่ไม่ปลอดภัยกว่าตัวรินก็คือตรงนี้ครับ สายคีย์บอร์ดนะฮะ ที่เป็นเครื่องดนตรี นะครับ มันจะ ขาดง่าย หักง่าย อ่ะ หัวรายยืนก็เหมือนเดิมครับ หาร่องให้มันเข้ากันได้ แล้วก็กดลงไปเบาๆครับ ค่อยๆครับ อย่างเงี้ย ถ้าไม่เข้าก็หามุมใหม่นะฮะ ค่อยๆ ปึ๊บ อ่า เข้าแล้ว ปึ๊บ อ่า เราพอเข้าแล้วก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่หัก หักค่อนข้างยาก แต่ว่า ถ้าถอดออกแล้วใส่ใหม่ ถอดออกแล้วใส่ใหม่ หักแน่นะครับ นี่คือโม part มันก็จะไม่ค่อยมีครับ หนึ่งต่อเจ็ด เป็น Scale Fix Paint นะครับ โทนี่ทากะเวอร์ชันนะครับ ก็จะไม่มี part เปลี่ยนนะ แต่จะเป็นโมสำหรับยืนตั้งโชว์ จะเล่นกับตัวโมไม่ค่อยได้เหมือนพวกสเกล Hot Toy หรือ Pop One Piece อะไรพวกนี้นะครับ มันจะคนละลายกันนะฮะ โอเค สำหรับตัวโมเดลมี part รีวิวเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวอย่างเต็มๆตัวกันนะครับ ตามมาเลย จากการรีวิวอย่างเต็มๆตัวของเรนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้เวลายืนคู่กันนะผมเอามายืนคู่ให้ดูนะครับเพราะฐานจะต่อกันพอดีนะครับเป็นครึ่งวงกลมเป็นยืนบนคีย์บอร์ดนะโอเค ตัวเรนจะต่างกับรินตรงที่ไม่มี part ที่ถอดจากตัวได้นะครับ ตัวรินจะถือไม้ได้ถอดไม้ออกมาได้นะครับเป็น part ที่ระวังหายนะแต่ตัวเรนจะไม่มีอะไรที่กระเด็นหลุดออกมาจากตัวได้นอกจากหักนะครับถ้ามีอะไรหลุดออกมาก็คือหักครับผม สำหรับสองตัวนี้นะครับพอดี pre-order มาคู่กันนะครับราคาก็เลยไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวตกอยู่ที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาข้อมูลมาแล้วตอบให้ตรงช่วงที่เป็นข้อความนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับเราขอจบการรีวิว Kagamine Rin และ len Tony Version ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ถูกใจนะครับฝากกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube นะครับผมสำหรับคนที่กดขอบคุณมากครับเป็นคุณคุณเป็นหนึ่งคนที่เป็นกำลังใจให้เราในการรีวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะหาของมารีวิวให้เรื่อยๆนะโอเคยังไม่ต้องแบบพี่อยากดูตัวนี้สุดๆเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตามคิวไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆมาแน่นอนครับแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับตอนนี้เราก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ น้องเหม่งกล้ามใช่ไหม
ใช่ เคคัท